ผมซ่อมอ่างเสร็จแล้วนะครับ
ทำไมแกไม่ไปเรียนเต้นรำฮะ แกต้องให้พ่อโมโหก่อนใช่ไหมแกถึงจะพอใจเนี่ย
วันนี้วันเกิดของหนูอะค่ะพ่อ พ่อคะ
ผมเจอเธอครั้งแรก
หนูไม่อยากไปเรียนอะ
เธอเหมือนกับเจ้าหญิงที่หัวใจแตกสลาย ส่วนผม ก็เป็นแค่คนจนๆคนหนึ่ง
พี่กลับก่อนนะน้อง
โอเคพี่กลับไปดีครับ เมื่อเจอเธอในครั้งที่สอง
เอ้า นายนี่มันช่างไพที่มาซ่อมอ่างที่บ้านฉันนี่ ขอโทษด้วยนะ ที่ต้องเอานายมายั่วโมโหพ่อฉันอะ
ไม่เป็นไรครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ
แล้วนายจะกล้ามาเป็นแฟนจริงๆกับฉันไหม
ฮะ ก็ได้รู้ว่า เธอเป็นคนที่ดื้อรั้นมากๆ แต่หลังจากนั้นมา2 เดือน ผมก็ไม่ได้เจอกับเธออีกเลย เมื่อได้เจอเธออีกครั้ง เธอเหมือนคนที่กำลังจนตรอกไม่มีที่ไป เกิดอะไรขึ้นเหรอ แล้วนี่
พ่อขังฉันไว้ในบ้านอะแล้วบังคับให้ไปต่างประเทศ ฉันเลยหนีออกมา นายฉันอยู่ด้วยได้ไหม
ข้างนอกมันหนาวอะ มาหลบในบ้านผมก่อนสิ พอได้อยู่กับเธอ ผมก็ได้พบว่าเธอเหมือนกับเด็กน้อยคนหนึ่ง
วันนี้คุณไม่ไปทำงานได้ไหม อยู่บ้านเป็นเพื่อนฉันนะ
ถ้าผมไม่ทำงานแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงคุณล่ะครับ
เงินเหรอ ฉันมีนะ อันนี้ ฉันให้คุณหมดเลย
โอเค เดี๋ยวผมรีบกลับมานะ และยังทำตัวติดผมอยู่ตลอดเวลา แต่ผมก็ยังอยากจะดูแลเธอแบบนี้ ตลอดไป
นี่ถึงไหนแล้วเนี่ย ฉันอยากกินข้าวมันไก่ ได้ซื้อมาให้ฉันไหม
ซื้อแล้วจะถึงบ้านแล้วเนี่ย จนในที่สุด พ่อของเธอก็มาหาผม ผมใกล้ถึงแล้ว ผมวางก่อนนะ สวัสดีครับคุณลุง
เธอดูเอกสารนี้หน่อยนะ นุ่นเขามี IQ เท่าเด็กอายุ10 ขวบ เธอคิดว่าเขาจะรู้จักความรักไหม คืนเขาให้ฉันเถอะ ฉันจะพาเขาไปรักษาที่ต่างประเทศ
หนูไม่ไป
พ่อจะพาหนูไปรักษาที่ต่างประเทศไง
นายเป็นคนหลอกลวง ต่อไปฉันจะไม่เชื่ออะไรนายอีกแล้ว ไอ้คนหลอกลวง
ผมไม่สามารถที่จะให้เธออยู่กับผมได้อีกต่อไป
ไพธุรกิจของนายนี่เติบโตขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ฉันไม่เคยเห็นเด็กหนุ่มคนไหน ขยันทำงานเท่ากับนายมาก่อนเลยอะ
<laughs> รีบไปส่งของเถอะพี่ เดี๋ยวของจะถึงช้านะ
ไพ
ฉันพยายามถึงที่สุดแล้ว แต่เขาไม่เคยลืมเธอได้เลย ฉันเลยพาเขามาคืนให้เธอ
ถึงเขาจะไม่รู้ความรักคืออะไรอะ แต่ผมรู้นะครับ ถ้าพาเขาไปรักษาแล้วยังไม่ดีขึ้น พาเขากลับมาหาผมนะครับ ผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้เขาได้มีชีวิตที่ดีที่สุดครับ หลังจากนั้นเธอก็ค่อยๆดีขึ้น คิดถึงผมไหม
คิดว่าจะอยู่เคียงข้างนายตลอดไป
เธออาจจะไม่เข้าใจว่าความรักคืออะไร แต่ความรักของเธอ มันเกิดขึ้นจากสัญชาตญาณของเธอเอง
분홍빛 따라 나비가 되어 날아.